คุกเข่าลงซะ จากนั้นก็โจมตีเย่เสวียน เย่เสวียนในตอนนี้โกรธจัด กล้ายกน้องสาวข้าให้ไอ้สารเลวนี่ คนที่ควรคุกเข่าคือเจ้าต่างหาก เย่เสวียนในตอนนี้โกรธจัด กล้ายกน้องสาวข้าให้ไอ้สารเลวนี่ คนที่ควรคุกเข่าคือเจ้าต่างหาก เย่เสวียนและเย่คูหมัดชนกัน เสียงดังปัง ร่างของเย่คูกระเด็นไปข้างหลัง เย่ขู่เพิ่งจะลงถึงพื้น เท้าของเย่เสวียนก็เหยียบลงบนใบหน้าของเขา เย่ขู่จ้องเย่เสวียนเขม็งเป็นไปไม่ได้ ทำไมพลังหมัดของเจ้าถึงรุนแรงขนาดนี้ เย่เสวียนเผยสีหน้าดูถูกเจ้ามันอ่อนแอเกินไป ข้ายังอายแทนเจ้าเลย ไปตายซะตอนนั้นเอง เสียงตะโกนดังก้องมาจากไกลๆบังอาจ เย่เสวียนไม่สนใจ เหยียบลงไป เย่ขู่ตาย ไม่ไกลจากนั้น ผู้อาวุโสใหญ่พาผู้อาวุโสและองครักษ์กลุ่มหนึ่งมาถึง เย่เสวียนเจ้ากล้าลอบสังหารผู้อาวุโส เจ้าจะก่อกบฏหรือ เย่หลิงรีบเดินไปข้างๆเย่เสวียน มือเล็กๆของเธอจับแขนของเย่เสวียนแน่น พูดเสียงสั่นว่าพี่ชาย ผู้อาวุโสใหญ่มาแล้ว อย่าห่วงข้าเลย ท่านรีบหนีไปเถอะ เย่เสวียนยิ้มเล็กน้อย ไม่เป็นไรพลางพูด เขามองไปที่ผู้อาวุโสใหญ่ เรื่องก่อกบฏนี่ข้าก็อยากจะลองสัมผัสดูเหมือนกัน ยังไงล่ะผู้อาวุโสใหญ่ก็อยากจะสู้กับข้าสักตั้งงั้นหรือ ในตอนนั้นเอง เย่หลางเดินเข้ามาอย่างช้าๆคนที่ควรจะสู้กันน่าจะเป็นพวกเรา ผู้อาวุโสใหญ่มองเย่หลาง ในดวงตาเต็มไปด้วยความไม่อยากจะเชื่อ เย่หลางเจ้าเพิ่งจะผ่านไปไม่กี่วันก็บรรลุขอบเขตปราณผันแปรแล้วหรือ ทุกคนก็ตกใจมากเช่นกัน ว่าที่ประมุขเย่หลางบรรลุขอบเขตปราณผันแปรได้เร็วขนาดนี้ ใช่แล้วความเร็วในการฝึกฝนขนาดนี้ ในตระกูลเย่เรียกได้ว่าไม่เคยมีมาก่อน ท่ามกลางสายตาของทุกคน เย่หลางพยักหน้าเล็กน้อยไม่ได้เรื่อง ใช้เวลาสิบกว่าวันถึงจะบรรลุขอบเขตปราณผันแปร ช้าไปหน่อย เย่เสวียนมองเย่หลางแวบหนึ่ง ยิ้มแล้วพูดว่าในเมื่อไม่สู้ ก็อย่าเสียเวลาเลย พูดจบก็หันหลังจูงเย่หลิงเดินจากไป ผู้อาวุโสใหญ่ตะโกนอย่างโกรธเกรี้ยวเย่เสวียนเจ้าหยุดนะ ยังพูดไม่ทันจบก็ถูกเย่หลางดึงไว้ เย่หลางพูดเบาๆกับผู้อาวุโสใหญ่ว่าปล่อยเขาไปเถอะ ข้าใกล้จะทะลวงถึงขอบเขตควบคุมปราณแล้ว ตอนนี้ถ้าจัดการเขา เกรงว่าคนอื่นจะหาว่าข้ากลัวเขา จงใจให้ท่านไปหาเรื่องเขา จนไม่มีแรงสู้ ได้ยินดังนั้นผู้อาวุโสใหญ่ก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก เอาล่ะเย่หลางเงยหน้ามองท้องฟ้า มุมปากมีรอยยิ้มเย้ยหยัน พูดในใจเบาๆว่าให้เจ้ามีชีวิตอยู่ต่อไปอีกสักพัก ไอ้เด็กบ้านนอก ใช้ประโยชน์ชั่วคราวก็ยังได้ เย่เสวียนจูงเย่หลิงกลับมาที่ลานบ้านของตน เย่หลิงมีสีหน้ากังวล พวกเขาบอกว่าเย่หลางเป็นขอบเขตปราณผันแปรขั้นหกแล้ว เย่เสวียนหัวเราะเบาๆยังไงล่ะหลิงเอ๋อกังวลว่าพี่ชายจะสู้เขาไม่ได้งั้นหรือ เย่หลิงน้ำตานองหน้า ในใจของหลิงเอ๋อพี่ชายคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ทั้งหมดเป็นเพราะหลิงที่ถ่วงพี่ชาย ข้ารู้ว่าพี่ชายชิงตำแหน่งว่าที่ประมุขกับเย่หลาง ก็เพื่อที่จะใช้ทรัพยากรในมือตอนนั้น เพื่อรักษาอาการป่วยของหลิงเอ๋อ แต่เย่เสวียนขัดจังหวะคำพูดของเธอ หลิงเอ๋อ เจ้าจำไว้เจ้าคือญาติของพี่ชาย ไม่ใช่ตัวถ่วง พี่ชายจะรักษาอาการป่วยของเจ้าให้หายแน่นอน ให้เจ้าแต่งงานออกไปอย่างมีความสุข เย่หลิงส่ายหน้า ฮึม ไม่เอาหรอกถึงจะแต่ง ก็ต้องแต่งกับพี่ชายสิ เย่เสวียนพอได้ยินดังนั้น ก็หัวเราะออกมาดังๆ ภายในหอคุกนรก เย่เสวียนมองหญิงสาวลึกลับ ท่านบอกว่าระหว่างขอบเขตปราณผันแปรกับขอบเขตควบคุมปราณ ยังมีขอบเขตซ่อนเร้นอยู่คือขอบเขตร่างทองคำ หญิงสาวลึกลับพยักหน้า ใช่ ขอบเขตร่างทองคำ การฝึกฝนร่างกายสามารถทำให้พลังของเจ้าเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า นี่เป็นขอบเขตที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ เจ้าเพียงแค่กระตุ้นปราณกระบี่ในร่างกาย ให้มันกระจายไปทั่วร่างกายของเจ้าเอง แขนขาทั้งสี่ก็พอแล้ว เย่เสวียนทำตามทันที และในตอนนั้นเอง หอคุกนรกก็ส่องแสงเจิดจ้า ลำแสงสายหนึ่งพุ่งจากตระกูลเย่ตรงขึ้นสู่ท้องฟ้า สวยงามอย่างยิ่ง หญิงสาวลึกลับมองเย่เสวียน ในใจรู้สึกทึ่งสมแล้วที่เป็นร่างเต๋าโดยกำเนิด ช่างเป็นปีศาจจริงๆ แค่ขอบเขตร่างทองคำ ก็สามารถดึงดูดปรากฏการณ์ฟ้าดินได้ แต่ตอนนี้เจ้ายังไม่ควรจะโดดเด่นเกินไป ในตระกูลเย่ผู้อาวุโสใหญ่พาคนกลุ่มหนึ่งคุกเข่าคำนับฟ้า ปรากฏการณ์ฟ้าดิน ขอบคุณสวรรค์ที่เมตตาตระกูลเย่ เมตตาเย่หลาง เย่หลางเงยหน้ามองปรากฏการณ์นั้นบนท้องฟ้า ขมวดคิ้วแน่น ข้าทะลวงเมื่อหนึ่งชั่วยามก่อน ปรากฏการณ์ฟ้าดินนี้เพิ่งจะมาได้ยังไง ชั่วครู่ต่อมา เย่หลางหัวเราะเยาะอย่างเย็นชา หากไม่ใช่ข้า ใครจะมีความสามารถดึงดูดปรากฏการณ์ฟ้าดินนี้ได้ ดูเหมือนว่าในชาตินี้ ข้าเย่หลาง จะต้องมีชื่ออยู่ในทำเนียบปีศาจนั้นแน่นอน ภายในหอคุกนรก เย่เสวียนกำหมัดทั้งสองข้างอย่างช้าๆ ในตอนนี้ เขารู้สึกว่าทั่วทั้งร่างมีพลังอันมหาศาล กำลังพลุ่งพล่านแม้ว่าจะต้องสู้เดี่ยวกับขอบเขตควบคุมปราณในตอนนี้ ก็ไม่มีแรงกดดันใดๆหญิงสาวลึกลับตบเย่เสวียนไปทีหนึ่งผิดแล้ว ขอบเขตร่างทองคำคือการวางรากฐาน รากฐานดีแล้วต่อไปถึงจะไปได้ไกล เหมือนจะนึกอะไรขึ้นได้ เย่เสวียนรีบถามท่านผู้อาวุโส น้องสาวข้าป่วยเป็นโรคหนาวสั่น ท่านมีวิธีรักษาหรือไม่ หญิงสาวลึกลับเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วพูดว่าข้าย่อมมีวิธีแก้ไข แต่เจ้าไม่มีเต๋าเจ๋อเลยสักอย่าง ไม่สามารถพาคนเข้ามาที่นี่ได้เลย ข้าก็ช่วยอะไรไม่ได้ เย่เสวียนพึมพำเบาๆให้ตายสิ ดูเหมือนว่าหลังจากจัดการ เย่หลางแล้วต้องรีบไปเมืองหลวง เย่เสวียนกลับมาที่ห้อง ตอนนั้นเองเย่หลิงเดินเข้ามา เด็กหญิงดูหงอยๆไม่กี่วันที่ท่านฝึกฝน คนในตระกูลต่างโห่ร้อง ว่าเย่หลางคนนั้นดึงดูดปรากฏการณ์ฟ้าดินมาฉลอง เย่เสวียนยิ้มเล็กน้อย ฮึม อย่าว่าแต่ปรากฏการณ์ฟ้าดินเลย ต่อให้เป็นสวรรค์มาเอง พี่ชายของเจ้าก็จะชนะแน่นอน ไป พี่ชายพาไปเดินเล่น จากนั้นทั้งสองก็ออกจากบ้าน เย่เสวียนพาเย่หลิงเดินเล่นในเมืองชิง ร่างหนึ่งยืนอยู่บนที่สูง มองเย่หลิงแล้วรำพึงว่าเด็กหญิงคนนี้แปลกจริงๆยามเย็น นอกประตูเมือง หญิงสาวคนหนึ่งสวมชุดคลุมเบาขี่ม้ามา ด้านหลังมีหอกยาวสีเงินเล่มหนึ่ง ปลายหอกส่องประกายเลือดราวกับดาวฤกษ์ เธอมาเพื่อตามหาปรากฏการณ์ฟ้าดินนั้น ในเมืองชิงเย่เสวียนแบกเย่หลิงเดินอยู่บนถนน ทั้งสองคุยกันหัวเราะกัน ในตอนนั้นพอดี หญิงสาวในชุดคลุมสีเขียวอลันซิ่วเพิ่งจะเข้าเมืองมา สายตาของทุกคนต่างจับจ้องไปที่เธอ อันหลันซิ่วอัจฉริยะอันดับหนึ่งของแคว้นเจียง กัวซือที่ปรึกษาแห่งรัฐที่อายุน้อยที่สุด นักเรียนคนแรกของแคว้นเจียงที่ถูกเจ้าสำนักสถาบันชางมู่ เชิญด้วยตนเอง ในบรรดาคนรุ่นเยาว์ของแคว้นเจียง ผู้ที่บรรลุขอบเขตเหินเวหาได้เร็วที่สุด ไม่เคยมีใครรับหอกของเธอได้สักครั้งเดียว คิดว่าเธอคงมาเพื่อเย่หลาง เย่เสวียนรู้สึกจนใจคนเยอะแยะขนาดนี้ เหนื่อยกว่าข้าสู้กับศิษย์ตระกูลหลี่อีก บนหลังม้าอันหลันซิ่วมองเห็นขอบเขตที่ซ่อนอยู่ของเย่เสวียน คิดว่า เขาคงเป็นเย่หลางที่ดึงดูดปรากฏการณ์ฟ้าดินนั่นสินะ จากนั้นก็ถือหอกยาวชี้ไปที่เย่เสวียน พูดว่าเจ้าคือ เย่หลางใช่หรือไม่มารับหอกของข้าสักครั้ง เมื่อเผชิญหน้ากับคำถามของอลันซิ่ว เย่เสวียนยังไม่ทันได้พูด เย่หลิงบนหลังเขาก็หัวเราะเบาๆพี่สาว ท่านหาคนผิดแล้ว แต่พวกเราก็คือตระกูลเย่ ข้าพาไปหาเย่หลางได้นะ เย่เสวียนพอเห็นสีหน้าของเด็กหญิงคนนี้ ก็รู้ว่าเธอกำลังคิดเรื่องไม่ดีอีกแล้ว อันหลันซิ่วเงียบไปครู่หนึ่ง ยังคงพูดว่าข้าไม่สนใจว่าเจ้าจะเป็นเย่หลางหรือไม่ แต่เจ้ามีคุณสมบัติที่จะสู้กับข้า มาสิลงมือเลย เย่เสวียนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็วางเย่หลิงบนหลังลง มองอันหลันซิ่วสองวันหลังจากนี้ เจ้ากับข้าสู้กันได้หรือไม่ อันหลันซิ่วส่ายหน้าเล็กน้อยขออภัยที่พูดตรงๆแม้ว่าเจ้าจะใช้ได้ แต่ก็ยังไม่มีคุณสมบัติพอที่จะให้ข้ารอถึงสองวัน เย่เสวียนรู้สึกว่าตัวเองถูกท้าทาย หยิบแตงกวาจากแผงลอยข้างๆโยนไปทางอันหลันซิ่ว อันหลันซิ่วเอี้ยวตัวหลบการโจมตี แต่ผมข้างซ้ายของเธอกลับถูกตัดขาดไปหนึ่งปอย เย่เสวียนคว้าผมที่ขาดของอันหลันซิ่ว ใช้แตงกวาเป็นกระบี่ ต่อสู้กับอันหลันซิ่ว เจ้าของแผงแตงกวาแทบจะร้องให้แตงกวาของข้า เย่เสวียนก็รู้สึกอึดอัดเช่นกัน จากนั้นก็คืนแตงกวาให้เจ้าของแผง อันหลันซิ่วในตอนนี้เต็มไปด้วยความประหลาดใจ ใช้แตงกวาตัดเส้นผมได้ เจ้าเด็กนี่เป็นผู้ฝึกกระบี่งั้นหรือ เย่เสวียนมองผมในมือ ถอนหายใจไม่หยุด คุณหนูใหญ่อันแม้แต่ผมยังนุ่มสลวยขนาดนี้ เย่หลิงข้างๆมองการกระทำของพี่ชาย กลายเป็นแฟนคลับตัวน้อยทันที ชื่นชมพี่ชายไม่หยุดว่าเก่งมาก อันหลันซิ่วตาวาวข้าตาถั่วไปเอง เจ้าอายุน้อยขนาดนี้กลับเป็นผู้ฝึกกระบี่ ข้าขอถอนคำพูดเมื่อครู่ เจ้ามีคุณสมบัติให้ข้ารอ เย่เสวียนพาอันหลันซิ่วมาถึงหน้าประตูใหญ่ตระกูลเย่ อันหลันซิ่วพยักหน้าเล็กน้อย ตระกูลเย่ของพวกท่านมีอัจฉริยะสองคน หนึ่งในนั้นยังดึงดูดปรากฏการณ์ฟ้าดินได้ ช่างโชคดีจริงๆเย่เสวียนยิ้ม ไม่ได้พูดอะไร อย่างนั้น สองพี่น้องก็พาอันหลันซิ่วกลับมาที่ตระกูลเย่ การมาถึงของอันหลันซิ่ว ทำให้ทั้งตระกูลเย่ตกตะลึง ผู้อาวุโสใหญ่พาผู้อาวุโสกลุ่มหนึ่งออกมาต้อนรับด้วยตนเอง ผู้อาวุโสใหญ่เห็นพี่น้องเย่เสวียน ขมวดคิ้วทันที แต่คอกว่าพวกเจ้าสองคนน่าอับอาย มาทำอะไรที่นี่ ยังไม่รีบไสหัวไปอีก เย่เสวียนมองผู้อาวุโสใหญ่แวบหนึ่งไม่ใช่เรื่องของเจ้า ข้างๆอันหลันซิ่วขมวดคิ้วนี่พวกเขาคือเย่หลาง ถือถ้วยชา คุณหนูอันไม่ทราบ เย่เสวียนคนนี้หยิ่งยโสโอหัง พรสวรรค์ธรรมดา ก่อนหน้านี้ยังพูดเพ้อเจ้อว่าจะขึ้นลานประลองชี้เป็นชี้ตายกับข้า ทำให้ท่านหัวเราะเยาะแล้ว อันหลันซิ่วประหลาดใจเล็กน้อย ท่านบอกว่าเขาพรสวรรค์ธรรมดา งั้นท่านคือใคร ผู้อาวุโสใหญ่ข้างๆรีบยิ้มแล้วแนะนำ คุณหนูอันท่านนี้คือเย่หลางที่ท่านตามหา เขาคือผู้ถูกเลือกโดยสวรรค์ เย่หลางมองอันหลันซิ่วอย่างพอใจยิ่ง หญิงงามเช่นนี้มีเพียงว่าที่ประมุขอย่างข้าถึงจะคู่ควร ไม่เสียแรงที่ข้ากลับชาติมาเกิดใหม่ อันหลันซิ่วยกหอกยาวชี้ไปที่ผู้อาวุโสใหญ่ เดิมทีข้าคิดว่าคนที่สามารถดึงดูดปรากฏการณ์ฟ้าดินได้ จะต้องเป็นอัจฉริยะ ไม่คิดว่า จะเป็นคนที่มีขอบเขตไม่มั่นคงราวกับฟองสบู่ พวกท่านกำลังล้อข้าเล่นอยู่หรือ นี่ก็คู่ควรกับการเป็นผู้ถูกเลือกโดยสวรรค์หรือ เย่หลางพอได้ยินดังนั้น ก็โกรธจัดคุณหนูอัน ท่านหมายความว่าอย่างไร อันหลันซิ่วเผยสีหน้าดูถูกท่านไม่มีคุณสมบัติที่จะสู้กับข้า นี่เป็นครั้งแรกที่เย่หลางถูกเพิกเฉยตั้งแต่มีชื่อเสียงมา ท่ามกลางสายตาของทุกคน เย่หลางชกหมัดโจมตีอันหลันซิ่ว ผู้อาวุโสใหญ่สีหน้าเปลี่ยนไปอย่างมากแทบจะตกใจตาย นั่นคือกัวซืออันนะ ในตอนนั้นเอง อันหลันซิ่วโบกหอกยาวชี้ไปที่เย่หลาง พลังกดดันที่มองไม่เห็นพุ่งตรงมาที่เย่หลาง เย่หลางสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างมาก ในดวงตาเต็มไปด้วยความไม่อยากจะเชื่อนี่คือรอยประทับหอก อายุน้อยขนาดนี้ก็เข้าใจรอยประทับหอกแล้ว เห็นเย่หลางไม่ขยับ ความดูถูกบนใบหน้าของอันหลันซิ่วก็ยิ่งหนักขึ้น หากเจ้ากล้าตีเข้ามา ข้ายังจะนับถือเจ้าอยู่บ้าง น่าเสียดายที่เจ้าขี้ขลาด ไม่น่าแปลกใจที่ต้องกลับชาติมาเกิดใหม่ ขยะจริงๆ พูดจบเขาก็มองตระกูลเย่แวบหนึ่ง และพี่น้องเย่เสวียนที่ถูกทิ้งไว้ข้างๆ ส่ายหน้าเล็กน้อย ผู้บริหารระดับสูงของตระกูลเย่ ช่างเป็นพวกหัวหมูจริงๆ อีกสองวันข้าจะมาหาเจ้า ฝนตกลงมาขี่ม้าจากไป ภายในหอคุกนรก เย่เสวียนฝึกฝนไปพลาง ถามความเห็นของหญิงสาวลึกลับเกี่ยวกับอลันซิ่วไปพลาง หญิงสาวลึกลับหัวเราะเบาๆธรรมดาธรรมดา เจ้ากับน้องสาวของเจ้าไม่ได้ไปกว่าเธอ โดยเฉพาะน้องสาวของเจ้า ดีกว่าเธอเสียอีก เย่เสวียนประหลาดใจเล็กน้อย เข้าไปใกล้หญิงสาวลึกลับแล้วถามว่า หลิงเอ๋อดีกว่าอลันซิ่วเสียอีก นี่หมายความว่าอย่างไร หญิงสาวลึกลับหน้าแดงเล็กน้อย หยิกแก้มเย่เสวียนอย่าเข้ามาใกล้ข้าขนาดนี้ เรื่องพวกนี้เดี๋ยวค่อยบอกเจ้า รู้เร็วไปก็ไม่ดีต่อเจ้า จากนั้นสีหน้าก็จริงจังขึ้นเอาล่ะ ตอนนี้พลังของเจ้าเองสำคัญที่สุด ข้าสอนวิชากระบี่ให้เจ้าได้